ผู้ปกครองและเด็กๆ พบกับคุณครูนายนา และคุณครูเอ๋เช่นเคยนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะชวนเด็กๆมาอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านหนังสือกับครูนายนาและครูเอ๋กันเลยนะคะ เด็กๆ หนังสือที่บอกก็คืออ่านคล่องท่องเก่งนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ จำได้ไหมคะว่าเราอ่านถึงหน้าไหนแล้ว เด็กๆต้องทบทวนนะคะ ต้องฝึกอ่านทุกวันนะคะ เด็กๆจะได้อ่านหนังสือเก่งๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะสอนเด็กอ่านหนังสือในหน้าที่ 16 และก็ 17 นะคะ คือหน้านี้เราจะมาเรียนรู้สระเออกันค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆไปดูหน้าตาสระเออนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นแบบไหน สระเออนะคะ สระเออจะประกอบไปด้วยสระเอแล้วก็ออ่างนะคะ แล้วพยัญชนะจะอยู่ตรงกลางของสระนะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ เธอนะคะ อ่านว่า ทอเออเธอ เด็กๆอ่านตามครูเอ๋นะคะ เธอ อ่านว่า ทอเออเธอ เหมือนดังในรูปในหนังสือเลยค่ะ ก็คือเธอเนี่ยเป็นเรียกเพื่อนนะคะ อย่างเช่นตัวเราเราจะเรียกว่าฉัน ส่วนเพื่อนเราจะเรียกว่าเธอนั่นเองค่ะเด็กๆ เธออ่านว่าทอเออเธอ ทีนี้เรามาดูคำต่อไปเลยนะคะคำว่าเรอ เด็กๆขาถ้าคำนั้นมีตัวรอเรือ เด็กๆต้องทำยังไงด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ก็คือต้องกระดกลิ้นด้วยนะคะ เรอ อ่านว่า รอเออเรอ เรอ อ่านว่า รอเออเรอ นะคะคำว่ารอเออเรอหมายความว่าอะไร คือเหมือนเด็กๆกินอาหารอิ่มแล้วอะค่ะ กินข้าวอิ่มก็รู้สึกแน่น แล้วก็จะเลอออกมาดังเออแบบนี้ค่ะ คืออาการแบบนี้ก็คืออาการเลอนะคะ ซึ่งถ้าเราอยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ เด็กๆไม่ควรเลอออกมาเสียงดังนะคะ เพราะว่าจะอายเขาค่ะเด็กๆ ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ คำว่าเพ้อนะคะ อ่านว่า พอเออเพอไม้โทเพ้อ อีกรอบนะคะเด็กๆ เพ้อ อ่านว่า พอเออเพอไม้โทเพ้อ เด็กๆสังเกตว่าคำนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมานะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือมีวรรณยุกต์ก็คือไม้โทนั่นเองค่ะเด็กๆ เพ้อเนี่ยก็เป็นอาการเหมือนเราพูดไปเรื่อยอะค่ะ เพ้อเจ้อพูดเรื่องนั้นมาเรื่องนี้หรือมโนภาพไปเองนั่นนะคะก็คืออาการเพ้อนะคะ เพ้อพอเออเพอไม้โทเพ้อนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูคำต่อไปเลยค่ะคำว่าเตอนะคะ อ่านว่าตอเออเตอไม้เอกเตอ เตอ อ่านว่าตอเออเตอไม้เอกเตอคำนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาคะเด็กๆ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ก็คือไม้เอกนั่นเองนะคะ เตอเนี่ยก็คือเหมือนเป็นลักษณะแบบว่าเราอาจจะใส่กางเกงที่เป็นขาลอยขึ้นมาเต๋อสั้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็คือไม่ยาวคุมเข่าไม่ยาวคุมตะตุ่มอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนดังในภาพที่ในหนังสือเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามครูเอนะคะ อีกสักรอบนะคะเด็กๆ เธอ อ่านว่า ทอ เออ เธอ เด็กๆอ่านตามครูเอเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ เรอ อ่านว่า รอ เออ เรอ เด็กๆอ่านตามครูเอเลยค่ะ คำที่สามนะคะ เผอ อ่านว่า พอ เออ เพอ ไม้โท เผอ คำที่สี่นะคะ เตอ อ่านว่า ตอ เออ เตอ ไม้เอก เตอ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อไปเลยค่ะ